สวัสดีครับผม ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม วันนี้วันที่ 4 นะครับผม เดือนธันวาคมนะครับ 2564 นะครับ วันที่เราคุยกันในตอนนี้นะครับ เป็นวันคืนของวันเสาร์นะครับผม แต่ว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับผม เมื่อเย็นของวันศุกร์นะครับผมเซตนะครับติดลบลงมา 3.65 นะครับ ตอนนี้เซตอยู่ที่ 1,588.19 นะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูเซตกันเลยดีกว่านะครับผมดูภาพรวมของตลาดกันหน่อยนะครับ เรามาอยู่ที่ time frame month นะครับผม time frame month ครับ คือคราวที่แล้วผมก็ยังบอกว่ามันสวยอยู่นะ ถึงแม้ว่า ก็รู้ๆกันอยู่นะอาทิตย์ที่แล้วแบบว่า หนักหนาสาหัสขนาดไหน ก็ดูดิครับดูเมาส์ผมนะครับ เนี่ยก็คือเรา ลากเส้น จากจุดต่ำสุดคราวที่แล้วนะครับผม ตัดไส้เทียนขึ้นมา อันนี้ผมตัดใส่เนื้อเทียนนะครับ มาตัดEMA 200 นะครับผม ก็ยังสวยอยู่ มันก็ยังเป็นขาขึ้นยังเห็นได้ชัด ก็ไม่มีการทำโลใหม่อะไรนะครับผม ดู indicator นะครับ เขา MACD มันนะ ก็ยังอยู่เหนือศูนย์นะครับผม RSI ก็เลย 50 นะครับ คิดว่าการย่อตัว อาทิตย์เมื่อสักครู่เนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสมากกว่า แล้วก็ เชื้อไวรัสนะครับ ตัว โอไมครอนนะครับผมก็ยังไม่มีรายงานว่า มัน ติดแล้ว มัน ร้ายแรงขนาดไหน นะครับผมก็คือ มันเหมือนกับยังไม่มีข่าวอัปเดตว่ามันแบบร้ายแรงนะ ตลาดก็แบบเริ่มคลายความกังวลแล้วนะครับผม อาจจะแบบรักษาง่ายก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขยับลงไปดูที่ time frame week กันหน่อยดีกว่านะครับ time frame week นะครับผม เส้น EMA 75 แล้วก็ เนี่ยครับดูเมาส์ครับ 75 แล้วก็ EMA 200 ก็ยังคง support อยู่ นะครับ ดูที่ Indicator นะครับ Indicator MACD นะ ตอนนี้ก็เหนือศูนย์นะครับ RSI ก็หักหัวลงนิดหน่อย แต่ก็ยัง เรียบๆเคียงๆอยู่บริเวณ 50% นะครับผม ขยับเข้าไปดูที่ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day โอ้โห นี่เรา Time Frame Day ผมมีจุดให้สังเกตแบบนี้ เห็นบริเวณนี้ไหมครับผม เขาเซตเนี่ยเขาเคยลงมาบริเวณที่เส้น EMA 200 นะครับ เนี่ยมาทิ้งไส้เทียนไว้ บริเวณ 1,512 1,513 เนี่ย พอมาแตะเส้น EMA 200 แล้วเขาก็ เนี่ยครับ run trend ขึ้นไป
Wow.
มันบ่งบอกว่าใน Time Frame Day เนี่ย EMA 200 เนี่ยเอาอยู่นะครับผม
Wow.
เนี่ย แต่ EMA 75 แต่ EMA 75 เอาอยู่ เอาอยู่ รอบนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับ รอบนี้หลุดกระจายลงมา แต่เห็นไหมครับ EMA 200 นะครับผม ในราคาบริเวณที่ 1,573 เอาอยู่ครับผม อาจจะแบบมีแบบหลุดลงมาให้คนแบบ ใจเสียนิดหน่อยนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาก็สามารถกลับขึ้นไปได้นะครับผม ภารกิจของเซตนะครับผมต้องยืนอยู่บน 1,592 ให้ได้นะครับ แนวต้านเก่าของเขานะครับ บริเวณนี้นะครับผมเนี่ย ที่เขามาทิ้งไส้เทียนไว้ตรงนี้สามารถเอาเป็นแนวต้านได้นะครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยจะยืนไม่ได้ไง แล้วก็ลงมา 1,588.19 เนี่ย วันจันทร์ครับผม ขึ้นสวยๆฮะ ต้องขึ้นไปแล้วนะครับผม สวยๆฮะ RSI ก็พ้นเขต Oversold ขึ้นมาแล้วนะครับ MACD ถึงแม้ว่าจะยังจมน้ำอยู่ก็ตาม นะ โอเคละ ทั้งนั้นทั้งนี้เซ็ตก็ยังคงไม่หลุดเส้น EMA 200 นะครับใน Time Frame Day
Wow.
ก็ยังมองว่า กลับมาภาพใหญ่ Time Frame มัน ก็ยังมองว่า เนี่ยราคา 1,662.63 เนี่ย ต้องขึ้นมาอยู่ยืนได้แน่ๆนะครับผม ถึงแม้ปีนี้อาจจะทำไม่ได้ แต่ปีหน้าผมว่าเห็นแน่ๆนะครับผม
Wow.
นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็อัปเดต เซ็ต ภาพรวมตลาด หุ้นไทยนะครับผมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม